ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟ test หรือว่า test เซิร์ฟใน ใน ใน ในเกมตกปลาที่ มีมีระเบิดลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาครับ แน่นอนตามชื่อนะฮะเซิร์ฟ test ก็เป็นการทดสอบก่อนที่จะอัปเดตนะครับเรามา sneak peek ดูว่าก่อนอัปเดตในอัปเดตนี้จะมีอะไรบ้าง อ๋อเป็นปลาที่ตกได้เหรอเป็น nuke นี่ไงสีเขียว โอ้ what what มันคืออะไรไปไหนแล้ว แล้วก็ลอยลงมาตรงนี้ เอ่อ เอ่อเพื่ออะไรครับ <laughs> มันคืออะไรครับมีเรือไหมเรือเรือเรือขอเรือหน่อยโอ้โหเลเวลไม่ถึงนี่ไงนิวเคลียร์เท้าเป็นปลานิวเคลียร์ ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเอ็ดบาทมี Treasure Map ด้วยโอ้ อ๋อมีสมบัติด้วยเหรอมี เอ็ก วาย แซด ครับต้องมีอันนี้ใช่ไหมมีโซน่าถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไง ตรงนี้เอง เปิดเฮ้ยเปิดสิ เปิดไงเนี่ย ตกเหรอ ไม่ใช่ เปิดไงอะ เปิดไม่ได้หรือว่าไม่ใช่อันนี้ อาจจะไม่ใช่อันนี้เลยเปิดไม่ได้ อืมเป็นนิวเคลียร์หมดเลยฮะ พอตกได้ปุ๊บมันจะเป็น cutscene เราต้องกดอะไรไหมเอ๊ะไม่เป็น แล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อืมนี่ก็นิวเคลียร์ครับ แสดงว่าปลาทุกตัวในน้ำตอนนี้เป็นนิวเคลียร์หมดเลย เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว มันต้องกดอะไรอ่ะดูไม่ทันกด E เหรออ๋อหรือว่าเลี้ยงซ้ายขวาอ๋อ E กับ Q ใช่ไหม อือฮึ อ่ะอันนี้ไม่มา ไม่มา เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับมาด้านนี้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  balance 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 เอา เกือบได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ โอ้เพื่อนระวังนะ <laughs> ระวังตกใส่หัวนะเพื่อนมี treasure map มาเรื่อยๆเลยอะแต่เหมือนกันหมดเลย อันเดียวกันหมดเลย เอาปลาไปขายครับ sell all ได้มาพันหนึ่งร้อย อ่า carbon rod plastic rod เหมือนกลับมาเล่นใหม่ครับเริ่มใหม่หมดเลย อันนี้ละกันคาร์บอน คาร์บอนมัน คาร์บอนเพิ่มช่วง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลากินเหยื่อช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนไปด้วยได้ไหมเพื่อน ระหว่างที่นั่งเรือกับเพื่อนไปนะฮะเราก็สามารถตกปลาไปได้ด้วยโอ้โอ้โอ้ตัวนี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 ้ ตัวนี้สู้ตัวนี้สู้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มา เอาไม่มีนิวเคลียร์ มาแล้วครับมาแล้วครับ กดแล้วนะ กดแล้ว <laughs> โอ้ต้องกดด้านไหนล่ะ ผมว่าเกตมันไปเร็วเกินนะมันดูไม่ทัน เกตไปเร็วมากเอาเพื่อนกลับมาที่เดิมเหรอ เพื่อนกำลังหลงทางกับสมบัตินะฮะ พยายามตามหาสมบัติแต่หลงทางอยู่ตอนนี้ อืม กดแล้วครับกด E แล้วครับเมื่อกี้อ๋อมันเป็นการลุกนั่งบนเรือ มันก็เลยไม่ได้อ๋อโอเคครับ ขอบคุณมากเพื่อน <laughs> เราขอไปยืนบนบกก่อน จำได้ไหมฮะวันแรกที่เราตกปลานะครับ เราก็เดินทางด้วยวิธีนี้ เดินทางด้วยการกระโดดบนน้ำวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็ยังคงเหมือนเดิม เริ่มต้นด้วยการกระโดดบนน้ำเพื่อมายังเกาะโลสลิดเบย์ ที่เกาะแห่งนี้จะมีนิวเคลียร์หรือไม่ มาแน่นอนมาแน่นอนอันนี้ ไม่มา แล้วมันจะมาตอนไหน มันจะขึ้นมาเป็นนิวเคลียร์ตอนไหน อืม โอ้ ไม่มาครับ มันต้องตกตรงไหนเนี่ยถึงจะได้เป็นนิวเคลียร์ โอ้ อือฮึอือฮึ เอา แล้วจะอยู่มาได้ <laughs> มันจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ กดคิวอยู่ดีๆอยู่มาด้านนู้นโอ้ แสดงว่ามันน่าจะเป็นนิวเคลียร์ที่แบบเอาไปขายได้มั้ง มาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วฮะ มันไปด้านซ้ายก่อนอ่ะใครจะไปดูทันเนี่ย อือฮึ ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้ผ่าน ผ่านแล้ว แล้ว แล้วแล้ว แล้วยังไงผ่านแล้วได้อะไรอ่ะ ผ่านแล้วผมได้อะไรครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ อ๋อนี่ไง nuke นี่แต่ว่าไม่มีอันนี้ครับ ไม่ยอมถือแฮะได้ nuke มาโอ้โห treasure map เพียบเลยตัวใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะสองร้อยสิบเก้ากิโล bluefin tuna ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ตกได้ที่เป็นนิวเคลียร์ แล้วก็มี nuke ผมว่าน่าจะขายได้นะ nuke sell เลยได้ไหมคือน่าจะถืออยู่ในมือนะฮะเพราะว่าเลือกอยู่แต่ว่าไม่มีอันนี้ไม่มีของไม่มีแอนิเมชัน กด sell ไป เอาไม่ได้ sell ไม่ได้ Treasure Map ล่ะ Treasure Map ก็ไม่ได้ nuke ถ้ากดใช้ อ๋อ อ๋อโอเคครับเป็นการปล่อย nuke เป็นการปล่อย nuke เพื่ออะไรอ่ะ ไปแล้วตูมตรงนู้น อ่ะ sell all ไป sell ทั้งหมดได้ สามพันหนึ่ง เรือไม้ของเราเรือแจว กลับมาแจวเรือกันต่อ นี่อะไรเนี่ย เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อันนี้คืออะไรครับ อาณาเขตเหรอ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะที่นี่คือที่ไหน นี่คือเกาะอะไร อันนี้เกาะใหม่นี่นะเกาะใหม่เกาะใหม่ เกาะโจรสลัด มีปืนใหญ่ด้วย อู้ แต่เหมือนจะยังไม่สมบูรณ์นะ อืมอ๋ออยู่ตรงนี้เอ๊ะไม่ใช่สิ อันนี้มันคนละที่นี่ ทุ่นตรงนี้ต้องอยู่ตรงนู้น นู่นรูปปั้นอยู่ตรงนู้นฮะ sunstone อยู่ตรงนู้น อันนี้อีกทุ่นหนึ่งทุ่นใหม่ ไปดูหน่อย มันอันเดียวกันหรือเปล่าแค่ย้ายที่ ใช่ไหมเนี่ยไม่มีอันนี้ครับไม่มีออกซิเจนฮะ ดำลงไปได้แป๊บเดียวอ๋อเป็นเรือดำน้ำ อ๋อเรืออันนี้ไง Flying Dutchman เรือ Flying Dutchman อยู่ตรงนี้ น่าจะมีสมบัติแน่เลย เราไม่มีออกซิเจนฮะดำลงไปได้ไม่มาก อันนี้ไม่เรืองแสง ปลาธรรมดาหรือเปล่า เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ <laughs> อืม โอ้ยกดยาก โอ้ปวดนิ้วเลย โอ้ มันไปเร็วขึ้นนะเมื่อกี้ เกาะโจรสลัด ข้างในมีถ้ำฮะ เข้าไปในถ้ำไหม ปืนใหญ่ใช้อะไรได้หรือเปล่า ไม่ได้ ลองเข้าไปดูข้างในหน่อย อาจจะมีสมบัติซ่อนอยู่ในนี้ ก็เป็นได้ ครับผมนี่คือที่ซ่อนสมบัติฮะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ให้ปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มีตรงนี้ แทรกตัวเข้ามาได้ น่าจะยังทำไม่เสร็จมั้ง อืมเอาอีกแล้วครับ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อืม สี่ สามสอง หนึ่ง โอ้ยมันจะได้อยู่แล้ว โอ้โหโอ้ยากเกินยากเกิน ตกปลานี่ก็มินิเกมอยู่แล้วนะ ยังต้องมีอันนี้อีกเหรอ กดซ้ายขวาเนี่ย อืมมาด้านนี้มาด้านนี้ มันกดยาก กดยากจริงๆ จะไปไหนก็ไปเลยไปเถอะคือมันจะใช้มือที่จับเมาส์มากดอีกข้างหนึ่งมันก็ไม่ทันไงเปลี่ยนมือไม่ทัน เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ อือโอ้โหแล้ว อ่า เดี๋ยวรอดูว่าตัวเกมเต็มที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเซิร์ฟ test นะฮะอาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับเดี๋ยวรอไปตกในนู้นดีกว่าอันนี้ตกยากเกิน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ